โอ้ยต่อเดียว
You know the way ain't back. You just crash right into me, but it's not so easy now.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ก็นี่ครับพวกผมมิวเกมเมอร์ ก็วันนี้จะพาไปตีกิลเหรดนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ก็ผมจะพามาตีตัวอ่อนๆนะครับ โอ้โหเมื่อกี้โดนโหนี่ไป แม่งลบไปเยอะเลย ผมก็จะทำเกมนี้เรื่อยๆนะครับ ไม่รู้จะมีคนดูมากเปล่า ถ้ามีคนดูมากผมก็จะเคสทุกวันเลยนะครับ ผมก็พยายามหาเกมที่คนเขาไม่ค่อยทำกันนะครับ มาเคสตัวผมก็ค่อนข้างโหดแล้วนะครับ ตีตัวท้ายเรือเปล่า ตัวนี้ดีกว่า ลองดูครับ วันนี้มันอึดนะครับ เลือดมันค่อนข้างจะเยอะ มันมาแล้ว ก็เสือขาวกับ ลิซ่าฮอกอายครับ ตัวซัมเดมีเลยนะครับ มันไม่ค่อยเข้าครับด่านนี้ตรงนี้ เอาเข้าแล้วเข้าแล้ว แม่งมุดอีกแล้ว นี่ครับผมเก็บมันไม่ชอบมุดนะครับ แม่งไปหมดเลย ดูได้อยู่นะครับ เข้าตอนสุดท้าย นิดนึง อะไรวะ โอ้13 ล้านนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Take me back to Shamrock Land.